เอาละครับเรามาดูวิธีล้างแล้วกันนะครับก็ ถังที่หนึ่งนะครับจะเป็นถังคาร์บอนนะครับ หัววาล์วจะเป็น3 step นะครับจะมี backwash นะครับมี fast rinse แล้วก็มีฟิลเตอร์นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งน้ำใช้นะครับคือน้ำมาถังที่2นะครับ ส่วนเวลาเราจะ backwash นะครับให้ลูกค้าหมุนกลับมา ตำแหน่งที่1เลย นะครับน้ำก็จะออกท่อน้ำทิ้งทางนี้นะครับประมาณ10นาทีให้ลูกค้าบิดมาตรงกลาง นะครับเป็น fast rinse แล้วก็ ประมาณสัก5นาทีก็บิดกลับมานะครับ บิดกลับมา backwash เหมือนเดิมประมาณสัก10นาทีแล้วก็มา fast rinse 5นาที นะฮะแล้วก็ โยกหางปลามาทางฟิลเตอร์นะครับน้ำก็จะมาทางนี้นะครับเป็นถังที่2นะครับส่วนถังที่2ถังนี้จะเป็นชุดกรองเรซิ่น นะครับตัวนี้จะกรองพวกหินปูนปรับสภาพน้ำพวกน้ำกระด้างปรับสภาพทำน้ำอ่อนตัวนะครับเป็นชุดถังที่2นะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยครับตัวนี้จะมีตุ่มเล็กๆเนี้ยนะฮะคือจะเป็นเกณฑ์ นะครับตัวนี้ฮะ เป็นเกณฑ์วัดว่า มันอยู่ตำแหน่งไหน นะครับ ตอนนี้ก็คือมันอยู่ตำแหน่ง service นะครับคือน้ำเข้าบ้านนะครับเป็นตำแหน่งนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเราบิดมาซ้ายสุดก็จะเป็นตำแหน่ง backwash ไล่น้ำทิ้งนะครับไล่พวกฝุ่นตะกอนออก นะครับถ้ามาตำแหน่งที่2ก็จะเป็น น้ำเข้าบ้านนะครับ น้ำเข้าบ้านทางนี้นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งที่3นะครับจะเป็น fast rinse ก็ล้างเหมือนกันนะฮะจะเป็นล้างเร็วนะฮะก็จะออกท่อออกทางน้ำทิ้งเหมือนกัน นะครับมาตำแหน่งที่4หมุนมาอีกหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็น ปล่อยน้ำลงถังเกลือนะครับก็จะออกสายนี้นะฮะสายน้ำที่เราจะปล่อยลงถังล้างเกลือนะครับเราจะปล่อยน้ำลงถัง นะฮะ เวลาเราจะล้างเกลือเราปล่อยน้ำลงถังนะครับแล้วก็บิดมาตำแหน่ง นะครับเป็นตำแหน่งที่4นะครับผม นะครับมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับจะมีบอกอยู่นะครับ เติมน้ำลงในถังนะครับเป็นตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็น belly fill นะครับมันจะมีบอกเป็นภาษาอังกฤษว่า belly fill ตรงนี้นะฮะ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งที่5บิดไปอีกนะครับจะตกล็อกนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ ดูดน้ำเกลือกลับเข้าสู่เครื่องกรองนะครับจะเป็นตำแหน่ง เบนโซโลนะครับเป็นตำแหน่งเนี้ย นะครับ พอน้ำเกลือในถังมันหมดนะครับ ให้ลูกค้ามาปิดวาล์ว ทางน้ำเข้าไว้เลย นะครับเพื่อเราจะแช่เกลือไว้ในถัง1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง นะครับ เสร็จแล้วก็มาบิด เมื่อบิดกลับมาไว้ที่ตำแหน่ง backwash เลยนะครับ เป็นตำแหน่งที่1เลย บิดกลับมาตำแหน่งที่1คือตำแหน่ง backwash เรารอนะครับ รอเพื่อที่จะล้างเกลือนะครับ บิดมาไว้ตำแหน่งที่1เลย นะครับ ถ้าครบ1หรือ2ชั่วโมงนะครับ ให้ลูกค้ามาเปิดวาล์วตัวนี้ทางน้ำเข้าเครื่องนะครับ ตัวนี้ก่อนน้ำเข้าเครื่องจะมีวาล์วอยู่นะครับ มาเปิดวาล์วปึ๊บ นะฮะน้ำก็จะเข้าเครื่อง นะครับ ก็จะเข้าไปใช้ปกติ น้ำก็จะเข้าเครื่องก็คือเราก็มา backwash นะครับ มาน้ำทิ้งก็จะไหลก็คือ ให้มันหายเค็มนะครับ ลูกค้าก็คือให้มันหายเค็ม นะครับ เราค่อยมาตำแหน่งที่2คือตำแหน่งใช้งาน เป็นตำแหน่ง service บิดมาเนี้ยนะครับ น้ำก็จะออกทางนี้ นะครับ อันนี้ก็คือทางน้ำออก นะครับ ชุดนี้ ครบเซตนะครับ กรองสนิมหินปูนฝุ่นโคลนกลิ่น นะครับ จบทุกปัญหานะครับ ถ้าเป็นชุดถังคู่ขนาด 12 นิ้ว นะครับ นี้เรามา test น้ำดูนะครับ ว่าน้ำผ่านเครื่องกรองชุดนี้แล้วน้ำมีหินปูนไหมนะครับ อันนี้เป็นน้ำยา ทดสอบหินปูนนะฮะถ้าน้ำมีหินปูนจะเป็นสีแดง นะครับ แต่ถ้าน้ำไม่มีหินปูนก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ตามเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ นี่ได้ให้ลูกค้าดูนะครับ มันจะหยดลงไปให้ดู นี่นะครับ